ดูนะครับ อาการ โอ้โห โอ้ อีกที โอ้ BMW นะฮะ เทท่อไหลกลับ โอ้โห โอ้โห วิ่งปิดปาทั้งสี่หัวเลยนะครับ ควันดำไม่เหลือแน่นอน นี่นี่ถึงมือแล้ว ถึงมือแล้วพอ อยู่นี่แล้วนะครับ สี่หัวพอๆกันเลยนะฮะ ก็ชัดเจนครับ รุ่นนี้รื้อยากนิดนึง นี่ไง รั่วซะยิ่งกว่ารั่วอะไรรั่วกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ควันมันไม่จะหายดำได้ไง เนี่ยหายแน่ ดูครับ โอ้โห ออกปดแปดปดแปด โอ้โห BMW รุ่นอะไรนะ
อีหกศูนย์
อี หกศูนย์ นะฮะ คาดว่าน่าจะรั่วทุกหัวนะครับ แบบนี้ อันนี้หัวสุดท้ายแล้ว นี่ไง ร่วงแป๊ดเลยนะฮะ ปกติเข็มตัวเนี้ยมันต้องยกค้างมาอยู่งี้นะครับ ผมอยากจะยกเข็มมาค้างจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ซ่อมกันดูก่อนนะฮะ ว้าว ตอนนี้เราก็ได้ถอดหัวฉีด BMW นะครับ กระจายออกมาซ่อมนะครับ ทุกหัวเลย ก็ชุด control แล้วครับ รั่ว รั่วหนักด้วยนะครับ ครับหลังซ่อมเป็นยังไงฮะ หัวฉีด บี เอ็ม นี่ฮะ จากของเก่าร่วงแพทร่วงแพทนะครับ นี่มันต้องเดินช้าๆแบบนี้ฮะ อ้าวไป โยกไป เสียบปลั๊กน้อง นี่ครับ ฉีดปกตินะครับ เหลือตวงซีซีครับ นี่ฮะ หลังจากซ่อมต้องได้แบบนี้นะครับ คันไหนๆก็เติมดีเซลเพิร์ดนะครับ ช่วยไล่เขม่านะครับ ล้างควันดำ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะฮะ พบกันทุกวันบนรถนะฮะ วันนี้ก็ออกมาลองอยู่ในรถ BMW นะฮะ BMW Series ห้า นะครับ ก็ รถมีอาการเป็นอย่างไร เดี๋ยวพบผู้ใช้รถกันนะครับ เห็นกันไปแล้วตอนตอนหัวคลิปนะฮะ รถเป็นไงมาครับพี่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก็เป็นอาการควันดำครับผม
ครับ
แล้วก็เร่งไม่ค่อยติดเท้าเท่าไหร่ครับ
ควันท่วมเลยไหม
ท่วมเลยแหละ
ท่วมเลย
ใช่
ถ้าเร่งแบบเมื่อกี้นี่เป็นไง
โอ้โหเต็มเต็มเลยครับ
โอ้โห ถ้ามอไซค์ตามหลังนี่รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย
นะครับ สวัสดีพี่ท่านหลังด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้คนใช้รถ ก็คันนี้นะครับ เห็นไหมฮะควันดำก็ถอดฉีดออกมานะครับ ไหลกลับนี่ร่วงปัดปัดปัดตั้งแต่บนสายยางนะครับ แล้วพอมา test บนแท่น test โอ้โห คือวันนี้ทั้งวัน บี เอ็ม คันนี้หนักสุดนะครับทำหลายคันอยู่ ก็ ก็หายครับซ่อมไปก็หายใช้ทำการซ่อมนะครับ แล้วก็ปรับตั้ง ตั้งค่าไพลง pilot ให้อย่างเต็มที่เลย จนลูกค้าแบบหน้ามุยแล้วสามชั่วโมงฝ่าแล้วสามชั่วโมงนี่เร็วนะ เร็วนะ แต่ว่าดันบอกพี่ไปแค่สามชั่วโมง
อ่าใช่ใช่ใช่
และตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็โอเคครับขับนิ่มขึ้นครับพุ่งดี
ครับมีควันปะ
ไม่มีนะ
ไม่มีแต่ถ้าใส่ดันรางเข้าไป
ไม่มีเลย ก็พุ่งกระจายมานิดนึง
ก็แค่ เออนิดนึงเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแล้วนะฮะ
ได้ครับได้
ก็คันนี้ครับทำการซ่อมหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ออกมาลอง ก็ ขอบพระคุณนะครับ พี่ๆที่ใช้ บี เอ็ม แล้วก็เข้ามาใช้บริการที่ร้านของ BKK นะฮะก็เป็น บี เอ็ม Series ห้าเลี้ยวซ้ายเข้าตรงสะพานครับ ขอบพระคุณครับ พี่ผู้หญิง รถเป็นอะไรมา
ควันดำมากเลยค่ะ
นี่ confirm
มากจริง
แล้วตอนเนี้ย
ทนไม่ไหว
แล้วตอนเนี้ย
โอเคค่ะดีเยี่ยม <laughs> โอเค
โอเค นะ เนี่ยแค่นี้ผมก็อุ่นใจแล้วผมไม่โดนด่า <laughs> โอเคครับ พี่ๆที่ใช้ บี เอ็ม ครับ ต้องการสอบถามปัญหารถยนต์นะครับ ก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรด้านบนนะครับ แล้วก็ร้านอยู่ถนนกาญจนาตลิ่งชันนะครับเยื้องๆกับสมาคมชาวปากใต้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ